Meerkat meerkat อ๋อ วิ่งไปวิ่งมา อ้าวหาย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ แก้วแก้ว โอ้ แก้วจ๋า แก้วมาหาแล้ว โอ้ อืม ถ่ายรูปถ่ายรูป แก้ว แก้วมาหาแล้วจ้า แก้วมาหาแล้ว อ๋อ แม่ แก้วมาหาแล้ว น้องมาหา น้องมาหา อันนี้นกยูง โอ้ สวัสดี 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 โอ้เขาเรียกว่านกอะไรเนี่ย สวัสดี ปากยาวมากเลย โอ้ นกอินทรี อินทรี ตัวใหญ่มากครับนกอินทรี โอ้ โอ้ นกตะกลุ่ม กินอาหาร มากินอาหารครับ การที่กำลังให้อาหารนะ นี่เต่าครับเต่า เออคิดว่าให้อาหารมาแล้วมาแล้ว เหยี่ยวลุงครับ เอาเหยี่ยวลุง โอ้นี่นกอะไรเนี่ยเหยี่ยวแดงเหยี่ยวแดง เหยี่ยวเหยี่ยวแดง นี่ เหยี่ยวแดง นี่นกอะไรเนี่ย เหยี่ยวต่างเหยี่ยวต่างสี โอ้เม่นเม่น โอ้เม่นเม่น เม่นเม่น พูดทำไมโอ้ตัวใหญ่โอ้ตัวใหญ่อยู่ในถ้ำ เม่นครับเม่น โอ้นี่หมูหมูป่า โอ้หมูเขี้ยวตัน หมูป่า อันนี้โอ้หมูป่านอน เอาอันนี้หมานี่หมาป่าเฮ้ยสุนัขจิ้งจอกกัดไหมเนี่ย สุนัขจิ้งจอกโอ้นี่ของแท้สุนัขจิ้งจอกของแท้โอ้ มันจะกัดหรือเปล่า สุนัขจิ้งจอกครับสุนัขจิ้งจอก สุนัขจิ้งจอกครับนี่ อันนี้จะจ๋อจะจ๋อลิงกัง กังกังลิงกัง สวัสดีสวัสดีทำลายสวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ มองหาข้างล่างไม่เจอครับอยู่ข้างบนครับเรียบเลยสองตัว งูงูเหลือมโอ้อยู่ไหน ต่อมาอีกครับงูเหลือม อันนี้หมีหมาหมีหมา ตัวแย่มาก กำลังทำการแสดงเดินไปเดินมา หอมแดงก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย หน้าตายังเท่เลย ดูหน้าตายังสั่นเลย
วัวแคระค่ะ
โอ้ขา อ๋อแคระ